สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีกันย์ทุกท่านนะครับ ผมติ๊ก และนี่คือ Channel Soulflow Guidance ช่องที่จะมาชวนคุณคุยในเรื่องของดวง ซึ่งจะเป็นการดูดวงในรูปแบบของ General Reading หรือดูแบบทั่วๆไปนะครับ ก็อยากให้เป็นการคุยกันแบบสนุกๆ แล้วก็ขอให้ฟังแต่เป็นเพียงแนวทางนะครับ อย่าไปจริงจังกับคำทำนายมากนัก แต่ผมรับรองว่าผมจริงจังกับการทำนายให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนครับ ก็เพื่อหวังจะให้ทุกคนได้พบกับคำตอบที่ต้องการนั่นเองนะครับ แล้วก็สำหรับคำถามโบนัสนะครับ ที่จะมีให้กับทุกๆคลิปนะครับ ที่เป็นสิบคลิป สิบสอง ราศีรายเดือนนะครับ ก็อย่าลืมไปอ่านกติกานะครับ กรอบกติกาที่อยู่ใต้ description ข้างใต้คลิปนี้ก่อนนะครับ มันจะมีบอกไว้ว่ามีรูปแบบของการถามอะไรยังไงบ้างนะครับ แล้วก็คำถามไหนที่ถูกถามเข้ามาแล้วอยู่นอกเหนือจากกรอบกติกาที่วางเอาไว้ ผมขออนุญาตที่จะไม่ตอบเลยนะครับ แล้วก็การตอบคำถามเนี่ยผมทำเพื่อเป็นการสร้างบุญสร้างกุศล เมื่อทุกท่านเข้ามาดูกันแล้วก็อย่าลืมอนุอนุโมทนาสาธุด้วยการพิมพ์คำว่าสาธุไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ก็ การอนุโมทนาก็คือการยินดีในบุญนะครับ ผมสร้างบุญกุศลแล้วคุณมาร่วมยินดีในบุญที่ผมทำก็เท่ากับคุณได้บุญนั้นไปด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็ถ้าดูแล้วชอบอย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe และถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูไพ่เซตแรกกันเลยครับ สำหรับภาพรวมของชาวราศีกันย์นะครับ ในเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับก็ต้องบอกว่า เดือนนี้จะเป็นเดือนที่เหมือนกับชาวราศีกันย์คุณมีไอเดียอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่อยากจะทดลองทำมานานแล้วนะครับ ในเดือนนี้คุณจะได้ทำไอเดียนั้นขึ้นมานะครับ ก็สำหรับบางคนอาจจะเป็นลักษณะของการที่เหมือนกับคุณน่ะไป ตามหาตัวตนของคุณความเป็นตัวของคุณนะครับ ว่าคุณเป็นคนที่คือคุณชอบอะไร ความฝันของคุณคืออะไร อะไรแบบนี้นะครับ คือสิ่งที่คุณจะไปตามหาบางคนอาจจะพบแล้ว แต่เหมือนกับต้องไปออกไปเดินทาง หรือว่าไปหาอะไรบางอย่างทำหรือศึกษาข้อมูลอะไรบางอย่างเพิ่มเติม เพื่อให้สิ่งที่คุณชอบสิ่งที่คุณคิดเนี่ยคือมันมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับ นอกจากการที่จะไปค้นหาตัวตนแล้วนะครับ ก็อาจจะมีการทำกิจกรรมอะไรบางอย่างเกิดขึ้นด้วยนะครับ ในส่วนใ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 นอ่าเขาเรียกว่าเหมือนกับในการค้นหาตัวตนเนี่ยมันก็คืออาจจะต้องมีการทำอะไรกิจกรรมอะไรบางอย่างที่แตกจากส่วนนี้เพิ่มขึ้นเพิ่มเติมขึ้นด้วย เพื่อให้ตัวคุณน่ะสามารถที่จะได้เรียนรู้ตัวเองมากขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นบางคนอาจจะเป็นการไป เข้าหาธรรมะมากขึ้นถ้านับถือศาสนาพุทธก็อาจจะเหมือนกับจากที่เคยแค่ เข้าวัดบ้างสวดมนต์บ้างใส่บาตรบ้างอะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวนี้ก็อาจจะเหมือนกับเออลองเรียนคอร์สธรรมะอะไรบางอย่างนะครับเรียนคอร์สลงเรียนคอร์สสมาธิอะไรบางอย่างดูบ้างเพื่อให้ตัวคุณเนี่ยมีจิตที่นิ่งขึ้นมีเรียกว่า มีการพัฒนาจิตของคุณมากขึ้นนะครับบางคนอาจจะไม่ใช่การถ้าถ้าบางคนที่อ่าบางอ่าเขาเรียกว่าถ้ากลุ่มเมื่อกี้ก็คือว่าเหมือนไปค้นพบตัวตนใช่ไหมก็อาจจะมีบางกลุ่มที่เรียกว่าเหมือนกับอ่าค้นพบความสงบทางใจหรือหันไปศึกษาสิ่งที่เกี่ยวข้องกับพวกศาสนาความเชื่ออะไรพวกนี้ขึ้นอ่ามากขึ้นนะครับหรือบางคนอาจจะเป็นการที่เหมือนกับ ทำกิจกรรมอะไรบางอย่างให้กับชีวิตของคุณแต่เป็นในเชิงศาสนาและปรัชญาเข้ามาในเดือนนี้นะครับ แล้วก็ ในเดือนนี้นะครับเรียกว่าเป็นเดือนที่ดีสำหรับคุณเดือนหนึ่งเพราะว่า ปัญหาที่คุณเคยเจอมาก่อนหน้านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรก็ตามที่มันทำให้คุณวุ่นวายใจบางคนอาจจะเจอปัญหาในเรื่องของความรักบางคนอาจจะเจอปัญหาในเรื่องของการงานนะครับในเดือนนี้นะมันจะเป็นเดือนที่เรียกว่าปัญหาเนี่ย คือมันยังยังอยู่เหมือนเดิมแหละนะมันไม่ได้ไปไหนหรอกแต่ว่าตัวคุณน่ะสามารถเรียนรู้ที่จะจัดการและอยู่กับปัญหานั้นได้โดยที่ไม่ได้เป็นปัญหาอ่าเรียกว่าไม่ได้ทำให้คุณเดือดเนื้อร้อนใจหรือว่ารำคาญหรือว่าไม่มีความสุขอะไรแบบนั้นอีกแล้วนะครับคุณจะสามารถอยู่กับมันได้คุณจะสามารถจัดการมันได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็เรียกว่าคือถ้าภาพคนภายนอกเขามองเข้ามาก็จะเห็นว่าเหมือนกับคุณน่ะมีการเติบโตมากขึ้นคุณมีการคุณมีความสามารถในการ handle สิ่งที่คุณทำหรือว่าจัดการปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณได้ดีขึ้น นะครับเรียกได้เรียกว่าเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันได้ดีนะแล้วก็ในเดือนนี้นะครับต้องบอกว่ามีเหตุการณ์บางอย่างที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของคุณนะครับเข้ามาให้คุณจะต้องเรียกว่า เหมือนกับต้องใช้ ความสามารถในการที่จะ พิสูจน์ว่าตัวคุณน่ะนะครับควรค่ากับสิ่งนั้นนะครับบางคนอาจจะเป็นลักษณะของคุณอาจจะเข้าไปประกวดอะไรบางอย่างนะครับแล้วก็ คุณน่ะต้องใช้ เอ่อเรียกว่าความความสามารถในการที่จะเอาชนะการประกวดนั้นนะครับแล้วคุณและในเดือนนี้คือเป็นเดือนที่คุณจะได้รับผลได้รับทราบผลคำตอบนั้นนะครับว่าสิ่งที่คุณไปลงทุนลงแรงเอาไว้หรือว่าไปสร้างความพยายามเอาไว้เนี่ย มันผลลัพธ์ที่ได้สุดท้ายเนี่ยมันชนะหรือเปล่าหรือว่าแพ้หรือว่าอย่างไรนะครับแต่ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงนะ มันก็จะทำให้คุณเนี่ยมีความสุขกับตัวคุณเองมากขึ้นนะครับบางคนอาจจะมาในรูปแบบของเอ่อการพิสูจน์ตัวเองเพื่อให้เป็นที่ยอมรับของคนในสังคมคนในครอบครัวอ่าบางคนอาจจะเป็นเหมือนกับอ่าต้องไปการพิสูจน์ให้กับพ่อตาแม่ยาย นะครับอะไรแบบนี้นะเพื่อที่จะอ่าได้รับการยอมรับในสังคมที่เราต้องการจะเข้าไปอยู่ในนั้นอะไรประมาณนี้อะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าในเรื่องของการงานการเงินนะครับของชาวราศีกันย์นะน้ำไพ่มีอะไรจะเสริมเพิ่มเติมนะครับ อืม จริงๆอันนี้ก็เรียกว่าเสริมกับ ไพ่ชุดแรกเลยนะครับคือว่า คุณนะตอนนี้นะครับในเรื่องของการงานการเงิน คุณอาจจะเจออะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกแบบอ่า โหแบบ เขาเรียกว่ายังไงดีเหมือนกับมีได้เป็นการต่อสู้ที่ มีบาดแผลนะครับใช้ความพยายามเป็นอย่างมากกว่าจะเอาชนะได้อะไรประมาณนั้นนะครับแบบสะบักเจอปัญหามาอย่างสะบักสะบอมเลยอะไรประมาณนั้นนะแล้วก็แต่ว่าการที่สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะมันทำให้คุณเนี่ยได้มุมมองใหม่ๆในการใช้ชีวิตมุมมองใหม่ในการทำงานในการใช้เงินในการหาเงินนะครับ แล้วมัน transformation คือเปลี่ยนตัวคุณน่ะนะ เปลี่ยนจากการที่คุณน่ะ เคยเป็นคนแบบหนึ่งนะครับมาเป็นอีกแบบหนึ่งที่เป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นกว่าเดิมของตัวคุณเอง นะครับแล้วก็คุณจะมีความสงบในใจมากขึ้นและด้วยการที่ผ่านเหตุการณ์นี้มาแล้วนะครับทำให้ตั้งแต่เดือนนี้ไปนะครับคุณเนี่ยคุณได้ไพ่ Empress นะครับแล้วก็ Judgment คือถ้าเกิดว่าคุณผ่านเหตุการณ์นี้มาด้วยความพยายามของคุณนะครับ หรือว่ามาด้วยเรียกว่ามีการเรียนรู้มาตลอดทางมีการพยายามที่จะจัดการปัญหามาโดยตลอดทางเนี่ยนะ นะครับมันจะทำให้คุณได้บทเรียนทำให้คุณมีความเก่งมีความเทพมีความเซียนอะไรต่างๆเพิ่มขึ้นมานะครับทำให้หลังจากนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องของการเงิน ที่เป็นแบบเดิมเนี่ยการงานหรือการเงินเนี่ยมันเข้ามาเนี่ยนะครับปัญหาแบบเดิมๆแบบนั้นน่ะเข้ามามันจะเรียกว่าคุณน่ะ สามารถเอาชนะมันได้แล้วนะครับจะไม่โดนมันเล่นงานจนสะบักสะบอมอีกแล้วนะคือต้องบอกว่าที่ผ่านมาปัญหาที่มันเข้ามาเนี่ยมันเรียกว่าอ่ามันเหมือนเป็นปัญหาปราบเซียนตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ถ้าคุณสามารถผ่านตรงนี้ได้นะครับก็คือคุณก็จะสามารถมี skill ที่ level up ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็จะไม่ไม่มีปัญหากับปัญหาไอ้ไม่ไม่เขาเรียกว่า อ่ามีไม่ไม่มีปัญหากับสิ่งที่เข้ามาแบบนี้อีกแล้วนะครับคุณสามารถเอาชนะมันได้แล้วคุณมีความสามารถคุณมี skill ที่เหนือกว่าแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับแต่สำคัญนะนั่นคือคือคุณต้องผ่านผ่านปัญหานี้มาด้วยตัวคุณเองนะครับไม่ใช่ว่านั่งเฉยๆแล้วปล่อยให้ปัญหาผ่านไปแบบพังๆคุณจะไม่ได้อะไรจากสิ่งนั้นนะครับ แต่ในขณะที่ถ้าคุณพยายามอย่างเต็มที่ ทุกวิถีทางนะครับเพื่อที่จะผ่านปัญหานี้นะครับการที่คุณได้เรียนรู้มาตลอดทางนี้แหละจะเป็นตัวที่ผลักดันให้คุณมี level up หรือว่าเก่งมากขึ้นนั่นเองนะ โอเคทีนี้เรามาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะครับเทพยดาเทวดานางฟ้าที่ปกปักรักษาคุณ จักรวาลนะครับมีอะไรอยากจะบอกชาวราศีกันย์นะครับในเรื่องของภาพรวมชีวิตของคุณและการงานการเงินนะครับ Sometimes life sting Fairy Climax Approach นะครับและใบสุดท้ายนะฮะ Compromise อ่ะก็ สิ่งที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลอยากจะสื่อสารกับคุณนะครับ ก็คือว่า ทั้งหมดที่คุณผ่านมาเนี่ย คุณเป็นคนที่คุณเป็นคนเก่ง นะครับคุณสามารถที่จะเรียนรู้ปัญหาที่เกิดขึ้นพยายามที่จะแก้ไข แล้วก็ทำได้ดีนะครับในรูปแบบที่เป็นตัวของคุณเองนะแล้วก็การที่คุณทำแบบนี้มันทำให้คุณเกิดการเรียนรู้เกิดขึ้นมีความแข็งแกร่งมากขึ้น level up มากขึ้นนะครับ การที่อุปสรรคมันผ่านเข้ามาสำหรับคุณเนี่ยมันไม่มันไม่ใช่กำแพงแต่มันคือบันไดที่ทำให้คุณก้าวเดินแล้วก็มีความเก่งมากขึ้นในการที่จะพัฒนาตัวคุณเองนะครับคือวิธีการมองโลกของคุณเนี่ยมันคือการที่มองว่าทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตคือมันคือขั้นบันไดที่คุณต้องเดินแล้วก็พัฒนาตัวคุณเองไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็มันก็จะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะมันจะไม่เหมือนกับคนอื่นที่ เหมือนกับเจอปัญหามาแล้วท้อไม่อยากทำเหมือนเห็นกำแพงอยู่ตรงหน้าไม่รู้จะไปไหนแล้วก็ยอมแพ้อะไรแบบนั้นนั่นไม่ใช่คุณนะครับคุณเป็นคนที่คือไม่ว่าจะเจออะไรคุณก็จะสู้ยิบตานะครับดังนั้นนะ ปัญหาที่เจอสิ่งต่างๆที่เจออยู่ในเวลานี้ที่มันเป็นเหมือนกับปัญหาก้อนใหญ่ตัวเอเข้ามาเนี่ยนะครับมันจะจบลงแล้วแล้วก็คุณก็สามารถที่จะผ่านมันไปได้ นะครับแล้วก็ในเรื่องของการจัดการปัญหาที่เกิดขึ้นนะไม่ว่ามันจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องคนปัญหาเรื่องงานปัญหาเรื่องบริหารเวลานะครับขอให้บริหารจัดการโดยใช้ compromise เป็นหลักนะครับก็คือเหมือนกับเป็นการประนีประนอมนะไม่ใช่การไปหักดิบไม่ใช่เป็นการเอาชนะนะครับแต่ใช้วิธีการประนีประนอมมันจะช่วยให้คุณสามารถผ่านปัญหาที่เกิดขึ้นไปได้ เรียกว่า ผ่านไปได้โดยสวัสดิภาพเลยอะไรประมาณนั้นนะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องของความรักกันบ้างนะครับความรักของชาวราศีกันย์สำหรับคนโสดนะฮะคนโสดที่ยังไม่มีใครในเวลานี้เป็นไงบ้างนะครับ อ่า สำหรับคนโสดนะครับคงต้องบอกว่า ช่วงเวลานี้มันเหมือนกับ ยังไม่มีใครเข้ามาในชีวิตคุณก็จริงนะครับคือมันมีคนผ่านเข้ามาบ้างแหละแต่ไม่ได้ถูกตาต้องใจคุณเขาอาจจะ เหมือนกับสนใจคุณแต่ว่าคุณไม่ได้สนใจเขาหรือว่าคุณสนใจเขาแต่เขาไม่ได้สนใจคุณมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้มาอยู่พักหนึ่งละ นะครับแต่ว่าสิ่งนี้ก็ไม่ได้ทำให้คุณเดือดเนื้อร้อนใจเพราะตอนนี้คุณเรียกว่าเหมือนคุณมีภูมิ บางอย่างในเรื่องในเรื่องของความรักอยู่แล้วนะครับแล้วมันก็เลยทำให้คุณสามารถผ่านสิ่งเหล่านี้ไปได้นะครับคือต่อให้คุณอยู่คนเดียวคุณก็ไม่ได้รู้สึกเหงาหรือว่าไม่ได้รู้สึกแบบว้าเหว เพราะไม่มีใครอีกแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับเหมือนกับคุณชิลกับตัวเองคุณอยู่กับตัวเองได้นะครับในเดือนนี้มีโอกาสที่จะมีคนใหม่ๆเข้ามาในความสัมพันธ์นะครับแล้วก็ดูจะเป็นคนที่เรียกว่าเขาอะ คือเรียกว่ายังไงดีเหมือนกับเขาอะ มีความมั่นคงคือเขาต้องการความรักที่มั่นคงเขาก็จะทุ่มเทให้กับความรักนะครับแล้วคุณกับเขาก็มีเรื่องนี้ที่ตรงกันด้วยนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะได้พูดคุยตกลงเป็นแฟนกันนะครับแต่เสือสิ่งอื่นใดนะความสัมพันธ์นี้จะไม่เริ่มต้นขึ้นถ้าคุณไม่ได้เป็นคนเอ่ยปากไปก่อนนะครับ ความสัมพันธ์นี้จะเกิดขึ้นได้ถ้าคุณเป็นคนเริ่มเอ่ยปากถามว่าอ้าวแล้วถ้าคุณเป็นคนเอ่ยปากก็แปลว่าเขาไม่ได้สนใจคุณแต่เพราะว่าคุณไปสนใจไปจีบเขาก่อนเขาถึงสนใจคุณหรือเปล่านะครับต้องบอกว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคือภาพที่เห็นเนี่ยมันเหมือนกับเขาอะก็สนใจคุณแต่เขาเป็นคนประเภทที่ไม่เริ่มจีบคนอื่นก่อนอะไรแบบเนี้ยแล้วพอคุณเริ่มจีบเขาก่อนนะครับมันก็เลยเหมือนกับเป็นการที่สองคนคนสองคนเนี่ยเปิดประตูหัวใจเข้าหากันแล้วมาพูดคุยกันนั่นเองนะครับหรือถ้าจะพูดให้ถูกต้องก็คือคุณเป็นคนเปิดประตูหัวใจเขาเข้าไปพูดคุยกับเขาซึ่งจริงๆเขาพร้อมต้อนรับคุณอยู่แล้วเพียงแต่เขาอะไม่ไม่ใช่ไม่ได้เป็นคนที่ไม่ได้กล้าเปิดประตูก่อน อะไรประมาณนั้นนะครับ ฉะนั้นนะครับก็ สำหรับคนโสดที่ยังไม่มีใครในเดือนนี้ก็ถือว่าเป็นเดือนที่ดีนะครับเป็นเดือนที่คุณจะต้อง ดูแลตัวเองให้ดีเสื้อผ้าหน้าผมให้พร้อมนะครับแล้วก็เป็นคนที่ต้องกล้าที่จะเปิด เขาเรียกว่าอะไรเปิดประเด็นใช่ไหมเปิดการพูดคุยเปิดความ การอยากที่จะสานความสัมพันธ์เนี่ยออกไปก่อน ถ้าพูดให้ถูกต้องจริงๆก็คือทอดสะพานอะไรประมาณนั้นเลยนะฮะ ออกไปก่อนแล้วมันจะทำให้เขาเนี่ยกล้าที่จะก้าวข้ามมาแล้วก็มาเริ่มสานเริ่มสานสัมพันธ์กับคุณเช่นกันนะครับ สำหรับคนโสดที่ความสัมพันธ์ไม่แน่นอนเป็นยังไงบ้างนะครับ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะโทษทีนะฮะ สำหรับคนที่โสดและเจอกับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะครับคงจะต้องบอกว่าในเดือนนี้ ทิศทางของความสัมพันธ์นี้มันก็จะแย่ลงไปหน่อยนึงนะครับขอโทษทีนะคือทิศทางแนวโน้มมันจะมีโอกาสที่จะแย่ลงแล้วก็การที่มันแย่ลงเนี่ยมันไม่ใช่เพราะคุณเป็นคนผิดนะครับเป็นเพราะว่ามันมีความจริงอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ถูกเปิดเผยขึ้นนะครับยกตัวอย่างเช่นเขาอาจจะมีคนที่เขาชอบอยู่แล้วแต่เขาไม่เคยบอกคุณ หรือว่าในระหว่างที่คุณคุยกับเขาเขาอาจจะเฉยๆกับคุณแล้วก็มีคนอื่นที่เขากำลังคุยกันและมีความสัมพันธ์ที่ดีกว่าอยู่เพียงแต่เขาคุณไม่รู้ในตอนแรกแต่ตอนนี้ในเดือนนี้คุณจะได้รู้นะครับซึ่งถามว่า แล้วอย่างนี้มันแย่หรือเปล่าต้องบอกว่าไม่แย่นะครับเพราะว่าการที่คุณรู้ตั้งแต่ตอนนี้เดือนนี้ดีแล้วครับ มันคือการที่คุณเนี่ยได้รู้ตัวก่อนแล้วว่า คู่ที่คุณกำลังคุยอยู่คนที่คุณกำลังดีลด้วยอยู่เนี่ย ไม่โอเค นะครับก่อนที่คุณจะถลำลึกไปมากกว่านี้นะนะครับแล้วก็การที่คุณหยุดแค่นี้นะครับก็จะเป็นโอกาสที่ดีที่จะทำให้คุณได้เริ่มสานสัมพันธ์กับคนอื่นที่คุณก็แอบขอโทษนะก็แอบมีเล็งๆเอาไว้เหมือนกันนะครับ นะคือคุณนะมีคนมีมีเล็งคนอื่นด้วยเหมือนกันแหละในขณะที่จะที่คุยกับคนเนี้ยนะครับแต่คุณไม่กล้าไปเพราะว่าคุณเนี่ยอ่าคือคือเรียกว่าซื่อสัตย์กับความรักเนาะแล้วก็ดีลกับคนคนไหนอยู่ก็ต้องคุยกับคนนั้นนะครับแต่พอตอนนี้คนที่ดีลด้วยเขาไม่โอเคหรือไม่ซื่อสัตย์กับคุณมันก็ถึงเวลาที่ต้องจบแล้วคุณก็ต้องไปเขาคุณก็ควรจะไปหาคนที่ใจคุณปรารถนาและอยากจะคุยด้วยที่คุณเจอมาแล้วเนี่ยนะครับลองคุยดูนะลองเริ่มเป็นฝ่ายเข้าไปคุยดูแล้วมันก็จะเป็นการเปิดโอกาสใหม่ๆในเรื่องของความสัมพันธ์ให้กับตัวคุณนะครับ สำหรับ ราศีกันย์นะครับสำหรับราศีกันย์ที่ มีคู่นะครับเดือนนี้เป็นไงบ้าง ก็ เรียกว่าความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยเดินดำเนินมาในทิศทางที่ดีมาตลอดนะครับเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่ความสัมพันธ์ของคุณก็มีความก้าวหน้าขึ้นนะครับความรักดูสดใสเลยทีเดียวนะฮะมีโอกาสที่จะวางแผนพูดคุยในเรื่องของอนาคตร่วมกันด้วยนะครับแล้วก็เรียกว่าคุณเป็นคนที่คือตอนนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรหรือว่าแผนการแบบอ่าชวนไปเที่ยวชวนไปกินข้าวหรืออะไรก็ตามที่คุณทำเนี่ยพอทำขึ้นมาแล้วนะครับมันทำให้คนรักเขารู้สึกแบบทึ่งในตัวคุณว่าอูคุณทุ่มเทดูแลเขาดีขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยนะครับ สิ่งที่จะต้องระวังนะครับในเดือนนี้สำคัญมากเลยคือเรื่องของมือที่สาม นะครับมือที่สามนี้นะไม่ใช่มือที่สามที่เข้ามาหาคนรักคุณนะ แต่คือมือที่สามที่เข้ามากับมาทางคุณนี่แหละนะครับนั่นหมายความว่าอาจจะมีคนที่เข้ามาทำให้คุณหวั่นไหว ในความสัมพันธ์เกิดขึ้นได้นะครับ แล้วก็เรียกว่า คือเขา ทำให้คุณหวั่นไหวได้พอสมควรนะนะฮะแล้วก็ทำให้แล้วแฟนคุณเขาอาจจะรู้ด้วยนะครับแต่เขาไม่พูดเพราะเขายังคงมีความเชื่อใจให้คุณอยู่ นะครับแล้วก็มองว่าคนที่เข้ามาก็อาจจะเป็นแค่อ่าเขาเรียกว่าไงเหมือนกับคนที่ผ่านมาแล้วคุณก็ไม่ได้สนใจอะไรอะไรเงี้ยนะครับแต่ใจคุณน่ะแต่ใจคุณน่ะเริ่มหวั่นไหวแล้วนะครับต้องระวังข้อนี้นะครับ ถามว่าแล้ว ถ้าถามว่าคุณควรจะไปสานสัมพันธ์กับคนใหม่หรืออยู่กับคนเก่าดีอันนี้นะครับผมผมคงต้องตอบว่าไพ่ยัง คือสำหรับคนที่เข้ามาเนี่ยยังไม่เห็นสิ่งนั้นนะครับแล้วก็มันอันนี้มันไม่ใช่ดวงที่เป็นเฉพาะเจาะจงของใครคนใดคนหนึ่งเนาะฉะนั้นนะครับมันเลยยังไม่เห็นถึงขนาดนั้นนะแต่เห็นได้แค่ว่าคนเก่าที่คุณคบกันมาเนี่ย ก็เป็นคนที่ดีแล้วก็สามารถที่จะมีอนาคตร่วมกันได้นะครับส่วนคนใหม่ที่เข้ามานั้นนะครับขอแนะนำว่าให้เชื่อเซนส์ตัวคุณเอง นะครับเชื่อเซนส์ที่ว่าเนี่ยนะฮะ คือ คุณต้องแยกระหว่างเซนส์ที่บอกว่าคนนี้เข้ากับคุณได้ดี กับเรื่องของเสน่หาที่คุณเอ่อมันถูกตาต้องใจคุณออกนะจากกันนะครับคือหมายความว่า เอ่อ ถ้าคุณกำลังหลงเสน่ห์คนใหม่ นะครับ คุณแล้ว คุณจะใช้ตัวนั้นเป็นบอกว่าเป็นตัวบอกว่ามันคือเซนส์ที่บอกว่าคนนี้ดีมันไม่ใช่นะครับ ต้องเอ่อผมไม่รู้จะอธิบายคำพูดที่ถูกต้องได้ยังไงนะครับแต่เซนส์นะครับจะต้องมาจากการที่คุณน่ะ คือเหมือนแบบจิตคุณต้องนิ่งคุณอาจจะหาเวลานั่งสมาธิก็ได้แล้วก็ลองพิจารณาสองคนนี้ได้จิตใจที่เป็นกลางตัดเรื่องของความเสน่หาเรื่องของความหลงไหลออกไปแล้วดูว่าใครเหมาะกับคุณที่สุดนะครับ จิตของคุณจะเป็นตัวตอบคุณได้เซนส์ของคุณจะเป็นตัวตอบได้แล้วหลังจากนั้นคุณจะ action ยังไงเป็นสิทธิ์ของคุณนะครับ ก็ ทั้งหมดนี้นะครับก็เรามาดูอีกเรื่องอย่างสุดท้ายก็คือแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่คุณนับถือเทพเทวดาเทวดานางฟ้าที่ดูแลรักษาคุณ กับจักรวาลนะครับอยากจะบอกอะไรกับชาวราศีกันย์ในเรื่องของความรักบ้างนะครับ Reclaim your power นะ If you believe นะครับ Nothing will come of this this situation นะ ก็ ในช่วงเวลานี้นะครับ ในเรื่องของดวงความรักของชาวราศีกันย์ต้องบอกว่ามันอยู่ในเกณฑ์ที่มันกำลังดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ความมีเสน่ห์ของคุณมันก็กำลังมากขึ้นเรื่อยๆนะแต่ว่าในสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคุณในเวลานี้นะครับ เรียกว่ามัน เอ่อเป็นเหมือนกับสถานการณ์ที่ต้องเข้ามาในชีวิตของคุณแต่ว่าไม่ได้ให้ผลลัพธ์ไปในทางที่ดีหรือไม่ดีนะครับ ยังยังอยู่ในช่วงเวลาที่ยังหาบทสรุปของสถานการณ์นี้ไม่ได้ นะแต่ว่าขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวของคุณเองแล้วก็สิ่งที่คุณคิดว่ามันถูกต้องสิ่งที่คุณควรทำแล้วก็ทำในสิ่งนั้นนะครับไม่ว่ามันจะนำคุณไปในทิศทางไหนมันก็จะเป็นทิศทางที่ถูกต้องสำหรับดวงชะตาของคุณนะครับ ก็ครบถ้วนแล้วนะครับสำหรับดวงชะตาของชาวราศีกันย์ประจำเดือนกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับขอให้ชาวราศีกันย์ได้พบกับเรื่องของอ่าการงานที่มีที่ดีนะครับมีความก้าวหน้ามีการเงินที่ดีและก็ความรักที่มีความสุขและเดือนหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ